กับสวัสดี เอฟ ซี ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับผม อี พี ที่เจ็ดนะก็จะพามาดูหน่วยบนนะครับนะ หน่วยบนซึ่งสูตรนี้ผมเห็นว่าเดินดีนะหน่วยบนรอบที่แล้วนะครับเอ่อ หกเก้าสอง สูตรนั้นหลังจากที่เดินดีนะครับมันหลุดนะครับก็ลองดูว่างวดนี้มันจะมาหรือเปล่านะผมก็จะลงให้ดู นะหลังจากที่ก่อนหน้านั้นมัน มีเนี่ยมันเข้าดีนะหลักหน่วยสาสามตัวเนี่ยเก้าสองห้า เก้าสองห้า ล่าสุดมันได้หกเก้าสองซึ่งมันหลุดนะครับมันมาที่ศูนย์ ศูนย์เนาะก็ หลักหน่วยมันหลุดอ่ะ แต่ผมจะลองทำเทียบกับสูตรนี้ดูนะว่ามัน มันจะมาหรือเปล่านะมันหลุดไปงวดเดียวก่อนหน้านั้นมันก็เดินดีอยู่อ่ะ แต่นี่คือสูตรใหม่นะครับหลักหน่วยยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนนะครับเออหลักหน่วยตรงนี้ผมใช้ตำแหน่ง ทอหนึ่งนะครับก็คือสามตัวมันครั้งที่ หนึ่งนะครับเป็น อ่ะ ตัวหานะครับนะ เนี่ยสามตัวมันครั้งที่หนึ่งนะครับใช้หลักสิบนะครับเดินแต้มนะ ตรงนี้ได้สองใช่ไหม ผมเดินไปเลยหกตัวนะครับ ง่ายมาก สอง สามสี่ ห้าหกแล้วก็ <coughs> เจ็ดนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หกตัว ทีนี้ผมจะ ตัดว่า จะมาตัวไหนก็คือใช้คู่คี่นะครับซึ่งเดินมาคู่กันนะก็คือคู่คี่หลักหน่วยใช้ หน่วยบนบวกด้วย อ่ะหลักร้อย สามตัวบนครั้งที่หนึ่ง สาม หก หกได้เก้านะครับ พอได้เก้านะ ได้เก้านะมันจะเป็นเลขอะไร มันเป็นเลขคี่นะครับ นี่ นะครับเลขคี่เพราะฉะนั้น นะครับ หลัก หน่วยบนงวดถัดมาจะต้องเป็นเลขคี่ก็คือเลขสาม นะครับ เลขห้าเลขเจ็ดนะครับทีนี้มันเหลือสาม ห้า เจ็ดมันมาตัวไหนนะครับ มันออกไปที่หก สามนะครับก็คือมาที่เลขสามนะครับ เหลือสาม ห้า เจ็ดนะครับเราไปเน้นที่ เลขคี่นะครับ ไปกันต่อนะครับ แปด หก สาม สอง เก้า ศูนย์หลักสิบสามตัวมันครั้งที่หนึ่ง เก้านะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับหกตัว คู่คี่ล่ะนี่ หน่วยบนบวกด้วยร้อย ครั้งที่หนึ่ง สาม สี่ ห้านะครับ ได้เลขอะไรได้เลขคี่อีกแล้วนะครับงวดนี้หน่วยบนก็ต้องเน้นคี่นะครับก็คือ เก้าเน้นหนึ่งเน้นสามนะครับอ่ะมาดูซิออกอะไรงวดถัดมาศูนย์เก้านะครับหลักหน่วยคือเลขเก้า มานะครับ อุ้ยมาสองตัวนะไออันนี้จับเป็นสองตัวได้ปะเนี่ยหกสาม ศูนย์เก้าเออ <laughs> วินสองตัวเออไม่แน่เดี๋ยวลองดูนี่สีงวดเนี้ยที่ผมทำย้อนให้ดูมันจะมีไหม มีเข้าไหมสองตัวอย่างเงี้ยศูนย์เก้า อันนี้อะไรหกสาม อ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะครับสองศูนย์เก้า สี่สี่หก สี่คือหลักสิบหมุนครั้งที่หนึ่งนะครับ รันไปเลยสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ทีนี้มาดูคู่คี่มันจะได้อะไร นี่หน่วยกับร้อย หมุนครั้งที่หนึ่ง เก้าบวกสี่ เป็นสิบสามนะครับ ก็เป็นเลขคี่อีกแล้วนะครับ เลขคี่อีกแล้วก็ต้องไปเน้นที่ ห้า เจ็ด เก้านะครับออกอะไร สองตัวบนเจ็ดเก้านะครับอุ้ยมามาจริงๆนะเนี่ย เอออย่าดูถูกนะ <laughs> ไม่หลีไหมพี่น้อง ไม่หลีเจ็ดเก้าไหมพี่น้องเอ้ยไม่หลีสองโต อันนี้ศูนย์เก้าอันนี้หกสามเออว่ะเออ <laughs> เจ็ดเก้านะครับวินสองตัวได้ปะอันนี้ผมก็เพิ่งสังเกตนะคนทำสูตรเองยังเพิ่งสังเกตนะครับ ไปกันต่อนะครับแปดศูนย์เจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้า เก้าหกหนึ่ง หกนะครับรันไปเลยหกตัว หลักหน่วยหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง คู่คี่ล่ะ เก้า สอง สิบแปดนะครับเนี่ยเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นเลขคู่นะครับ หลักหน่วยจะต้องเป็นเลขคู่อ่ะเลขคู่มีอะไร หก แปด ศูนย์นะครับออกอะไรเจ็ด ศูนย์ ศูนย์อุ้ยอุ้ยมาสองตัวจริงๆนะ เดี๋ยวผมไล่ดูสถิติมันใช่ปะเนี่ย <laughs> หก สามเออเนี่ยศูนย์ ศูนย์ก็เบิ้ลมันก็มาสองตัวอยู่แล้วนะครับ มาจริงนะครับเนี่ยคู่อ่ะโอเคไหม นี่ สี่งวดหลังเข้าเยอะกว่านี้นะ ผมทำให้ดูแค่สี่งวดเองนะครับก็โอเคเลยนะ ไปกันต่องวดนี้ นะครับไม่มาสองตัวดีจังงวดนี้เข้าสองตัวเลยนะก็ เอาตัวอื่นมาจับหรือจะเบิ้ลอะไรประมาณนี้นะตัวแรกคืออะไร ห้าห้าแปด เจ็ดศูนย์ศูนย์ สองแปดห้า แปดนะครับตัวแรกหลักหน่วยจะต้องมาก็คือ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับเอ้า คู่คี่ล่ะ ศูนย์บวกสองได้สองเลยพี่น้องเอ้ยสองนะครับ <laughs> สองบ่แม่นสามมันมา จะต้องเป็นเลขคู่เท่านั้นเนาะครับ เลขคู่เท่านั้น <laughs> เลขคู่ก็จะเน้นไปที่ มีแปด มีศูนย์มีสองเออแปดศูนย์สองนี่แหละ นะครับผมแปดศูนย์สองจะต้องมา หน่วยบนนะครับรอบนี้ แล้วถ้ามันมามันจะมา มันชอบมาสองตัวเป็นไปได้ไหม อย่างนี้อ่ะเก้าแปดศูนย์แปด แปดศูนย์ได้ เก้าศูนย์ได้หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ หนึ่งสอง สามสองนี่อ่ะเออไม่แน่เว้ย อ่ะเมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ หน่วยบนรอบนี้จะเน้นที่ สิบหก ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ นะครับก็จะเน้นที่ แปด ศูนย์ สองนะครับอันนี้คือหน่วยบนนะครับ x สอง x ศูนย์ x แปดนะครับหลักสิบหามาใส่นะครับ หามาใส่ x แปด x ศูนย์เนี่ย x สองเนี่ย นะครับ เนาะ หลักสิบไปเอาตรงไหนหลักสิบก็ ใครยังจำสูตรเก่าได้ไหม สูตรเก่าที่ผมลงไปอ่ะก็คือใช้ตรงเนี้ย สิบบนบวกหน่วยบนแล้วก็ บวกทีละสามแต้มสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามได้สามชนที่สาม นะครับเจ็ดศูนย์สามชนเจ็ดกับสามก็ออกสามนะครับตรงนี้หกเจ็ดแปดเก้า เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าชนเก้ากับสองนะครับนะ เก้า นี่ศูนย์ สิบบวกหน่วยศูนย์บวกเก้า เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเน้นเก้ากับห้ามาที่เก้า หก เจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองชนหกกับเก้า งวดนี้หลุดนะครับก็ ที่ลงให้ดูแต่รอบรอบนี้มันชนไหม รอบเมื่อกี้หกเก้าสองชนหกเก้า ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ สาม หกชนตัวเดียวเลขศูนย์ หรือศูนย์จะมา สูตรเก่าชนที่ศูนย์นะสูตรนั้นถ้าเดินต่อเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูอีกตรงนี้ สูตรเก่ามันได้อะไร ใครไม่ดูต้องพลาดนะ สูตรเก่าไม่รู้จะมาหรือเปล่านะถ้าสูตรเก่ามันเดินเนี่ยสูตรเก่าผมใช้ตรงตำแหน่งเนี้ยบวกกันเนี่ย สิบบวกหน่วยเลยง่ายๆนะ นะครับ สิบหน่วยบน ได้ไปที่ สูตรนี้นะ ศูนย์ สาม แล้วก็หกนะครับ ศูนย์ สาม หกก็ชนที่ศูนย์กับสามแต่สามไม่ใช่เลขคู่เป็นเลขคี่ก็ต้องเน้นที่ศูนย์ตัวเดียวเพราะไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับ เลขศูนย์เนี่ย ชนศูนย์ตัวเดียวเนี่ย นะครับก็ มองดู เน้นศูนย์รองแปดนะครับ เนาะก็เน้นศูนย์หรือเปล่าหลักหน่วยนะครับ ชนศูนย์นะตัวนี้จะมาไหม ศูนย์ แปด สอง สามตัวเนี่ย ชนศูนย์ชนศูนย์วันนี้เออก็ได้เลขคู่พอดี ถ้าไม่ใช่ศูนย์ก็ต้องเป็นแปดกับสองแต่ทีนี้มาดูเลขดับ ดับสิบหน่วยนะครับดับสิบหน่วยรอบที่แล้วก็ดับอยู่ไหมอยู่นะครับหลังจากที่ถ้ามาเก้า เก้านี่อย่าหวังวางใจนะมาเก้าที่ไรมาทุกทีนะครับ เก้าที่ไรมาทุกที เออชนผมวางไว้ไหน นะครับ ผมถืออยู่แวบๆหรือจะมาลองตรงนี้นี่ไงเออว่าอยู่หา ชนแล้วมาบน นะครับอันนี้คือบนชนแล้วมาก็สูตรนี้กำลังเดินดี ชนที่สี่ หก เจ็ด แปดนะครับ สี่ หก เจ็ด แปดหลักสิบผม ผมมองตรงนี้หลักสิบมันมามันมา ช่วงหลังมันมาหลักสิบดีนะ หลักสิบก็คือ ไอเนี่ย ก็คือสูตรสแบงเนี่ยสูตรสแบงเนี่ย หลังจากที่ มันหลุด หลุดก็คือตอนออกสองหนึ่งอ่ะ อ่ะอันเนี้ยสูตรสแบงนะถ้าสูตรสแบงทำดูนะถ้าสิบนะมันก็จะเป็น อะไรอ่ะ เก้าบวกห้าบวกหก ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเข้ามาที่หกนะครับอันนี้ เก้าบวกศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามมาที่ศูนย์ เก้าบวกเจ็ด หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์มาเจ็ด เก้าบวกแปด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งมาที่ศูนย์ เก้าบวกห้า สี่ ห้า หก เจ็ด แปดก็คือสูตรสแบงนี่ไง สูตรสแบงผมอยากวางที่หลักสิบสี่ ห้า หก เจ็ด แปดถ้ามาหมดเลย นะถ้าเอาหมดก็จะจับกับหน่วยบนนะในตรงนี้ จับสองตัวบนนะ หน่วยบนคือตัวนี้นะครับแต่ถ้าผมเอามาจับกับแปดศูนย์สอง สองตัวบนนะผมลองจับให้หมดก่อน ก็จะได้ตามนี้นะครับก็คือ สี่ แปด สี่ศูนย์ สี่สองนะ ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าสองนะครับ หกแปด หกศูนย์ หกสอง เจ็ดแปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดแปด ซ้ำสองครั้งจะมาหรือเปล่าเนี่ย แปดแปด แปดศูนย์ แปดสอง อันนี้คือชุดสองตัวบนนะครับ ถ้าจับ เอาอันนี้มาจับนะครับ ก็จะเป็น สี่แปด สี่ศูนย์ สี่สอง ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าสอง หกแปด หกศูนย์ หกสอง เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง แปดแปด แปดศูนย์ แปดสอง อ่ะทีนี้มาดูดับบนนะ ดับสิบหน่วยนะครับ รอบนี้ สิบหน่วยบนผมดับไปที่ ดับสอง นะครับ ดับสอง สิบหน่วยบนดับสองนะ ฉะนั้นสองก็อาจจะไม่มานะถ้าดับเอาอยู่มันก็จะเป็นไม่มีสี่สองไม่มีห้าสองไม่มีหกสอง ไม่มีเจ็ดสองไม่มีแปดสองนะครับ ถ้าดับเอาอยู่นะครับ สิบหน่วย ก็จะเหลือสี่แปด สี่ศูนย์ ห้าแปด ห้าศูนย์ หกแปด หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ แปดแปด แปดศูนย์ ทีนี้ตัวชนของเราคือสี่ หก เจ็ด แปดนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปเน้นที่ มีสี่มีหกมีเจ็ดมีแปดเนาะ สี่แปด สี่ศูนย์ นะครับ ห้าแปดได้ไหมได้ ห้าศูนย์มันไม่นี่หกแปด หกศูนย์นะครับ เจ็ดแปดได้ เจ็ดศูนย์ได้แปดแปด แปดศูนย์ได้ มีห้าศูนย์ไม่เข้าพวกมันไม่ชนนะ <laughs> หนึ่งสองนะถ้าตัดออกก็จะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบชุดนะครับก็ห้าศูนย์มันไม่ชนหรือมันจะมาหรือเปล่า นะก็ประมาณนี้นะครับนะก็ที่เด่นเนี่ยผมขีดเส้นใต้ สี่แปด สี่ศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ แปดแปด แปดศูนย์อันนี้เบิ้ลด้วยนะครับห้าแปด ห้าศูนย์ หกแปด หกศูนย์ ห้าศูนย์มันไม่มีตัวชนตรงนี้ก็เน้นที่เนี่ยเก้าชุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดถ้าใครไม่ชอบแปดแปดซึ่งมายากก็จะเป็นแปดศูนย์ หกแปดเหลือเก้าชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเอ่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด แปด แปดชุดเออนั่นแหละ นี่โดนไม้ ดับหรือเปล่านะครับนะ สิบหน่วยบนผมดับสองนะงวดนี้ถ้าดับเอาอยู่ สูตรนี้น่าจะยังเดินดีสี่ หก เจ็ด แปดชนเยอะไปหน่อยเสียดายมากเลย รอบก่อนมันมาครบสามตัวรอบนี้อาจจะไม่ครบ <coughs> ถ้าครบมันก็จะไม่มีศูนย์ใช่ไหมถ้าใครคิดว่าครบมันจะไม่มีศูนย์ ก็จะมีสี่ แปดได้ห้า ห้า แปดได้หก แปดได้ นะเจ็ด แปดได้ อันนี้คือสูตรนี้มาครบนะครับ แต่สูตรนี้ดูสิมันมาสองตัวดีเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ก็สาม หก สูตรหน่วยบนหกสาม นี่ศูนย์เก้า อันนี้เจ็ดเก้าอันนี้ศูนย์ศูนย์อันนี้ก็เอ้ยศูนย์แปดน่ามองเว้ย <laughs> ศูนย์แปด แปดศูนย์เลยนะ แปดศูนย์ศูนย์แปดได้ครับ จับได้นะครับแปดศูนย์ศูนย์แปด อันนี้หน่วยบนสามตัวแปดศูนย์สองถ้าผมติดดับสิบหน่วยนะถ้า ถ้าดับเอาอยู่นะครับ ดับสิบหน่วยบนคือสองครับเนาะมันดับ สูตรดับผมได้สอง งวดที่แล้วดับผ่านไหมงวดที่แล้วก็ดับผ่านนะครับ งวดนี้ดับสอง เออก็เหลือแปดกับศูนย์เน้นแปดกับศูนย์ สองตัวเนี้ย อันนี้ชนศูนย์ไปเน้นศูนย์ได้ไหมห้าศูนย์นี่ก็ยังน่ามองอยู่นะอาจจะไม่ชนในตัวแต่ถ้าห้าศูนย์มาตัวชนผมหลุดสี่หกเจ็ดแปดนะครับ แต่ถ้าห้าศูนย์มานะพูดถึงในกรณีที่ห้าศูนย์มา มันจะหลุดจากตัวชนสี่หกเจ็ดแปดซึ่งขีดเส้นใต้มันคือตัวชนนะครับอันนี้ลองแคปหน้าจอไว้ไว้ดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็ลองเลือกดูผมตัดสองออกนะครับ ก็จะเหลือหกศูนย์ แปดศูนย์ได้ห้าแปดได้สี่ศูนย์ได้สี่แปดได้เจ็ดแปดได้เจ็ดศูนย์ได้ครับ เจ็ดศูนย์ได้แปดแปดได้แปดศูนย์แต่แต่ถ้าจะเอาที่มีในสูตรนี้เสียหกเจ็ดแปดมันก็จะมี สี่แปด ห้าแปดหกแปดนี่ก็จะมีตระกูลแปด แปดแปด เจ็ดแปดนะครับแต่ถ้าคิดว่าศูนย์จะมาเนี่ยจากสูตรตรงนี้มันก็จะเหลือเนี่ยเลือกศูนย์เอาจากตรงนี้นะครับถ้าใครชอบศูนย์ชอบสี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์เลือกเอา แปดศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ได้ครับถ้าจะเลือกไอ้ตัวชนไม่มีห้าก็นี่อันนี้มันไม่มีห้านะ ก็เลือกหกศูนย์ได้ครับ แปดศูนย์ได้ครับเจ็ดศูนย์ได้ครับสี่ศูนย์ได้ครับศูนย์แปด แปดศูนย์มาได้อ่าหลักสิบผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเดินต่อเสียหกเจ็ดแปดศูนย์สแบงนะครับ อ่าแล้วก็เด่นวันอาทิตย์มันได้เจ็ดแปดนะครับเจ็ดแปดเก้านะสามตัวเนี้ยซึ่งมันเป็นเลขเด่นที่มาบน อันนี้คือเลขเด่นสถิติวันอาทิตย์หกเจ็ดแปดนะครับมาที่ศูนย์หก แปดเก้าศูนย์ออกสามศูนย์ แปดเก้าศูนย์ ศูนย์สอง สองสามสี่ออกศูนย์สี่ สี่ห้าหกออกศูนย์หก สามสี่ห้าออกสี่สาม สองตัวเลยแล้วก็รอบนี้เจ็ดแปดเก้านะครับ เจ็ดแปดเก้าไม่รู้จะมาตัวไหนอันนี้ผมไปเน้นเจ็ดแปดเพราะมันมีชนกับสูตรสแบงนะครับ เจ็ดแปดเก้าก็ตรงนี้ก็ไม่มีเก้าพอดีก็จะเน้นที่เจ็ดแปดเพราะฉะนั้นก็ตรงไหนมีเจ็ดกับแปดก็ลองมองดูว่ามันจะมาหรือเปล่านะครับ สี่แปด เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยไอ้ เนี่ยตระกูลเจ็ดแปด สี่แปด เจ็ดศูนย์เนี่ยก็โอเค แปดศูนย์ก็โอเคแปดแปดเลขเบิ้ล หกแปดเนี่ย ห้าแปดมันได้อยู่เพราะมันมีตรงนี้ นะครับหกแปดได้ เออนี่แหละ ถ้าคิดว่าเลขแปดจะมาเลขเจ็ดกับเลขแปดจะมามันก็มีได้อยู่ครับประมาณนี้แหละ นะศูนย์ศูนย์แต่สูตรนี้มันชนศูนย์ก็น่ามองอยู่นะ เออแปดกับศูนย์เนี่ยนะผมผมว่านะสองตัวถ้าศูนย์เดินต่อก็ จับได้เลยครับสี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์แล้วก็หกศูนย์ สี่ตัวนี้ครับพอนะครับ ลองห้าศูนย์นิดๆนะ อ่ะโอเคสำหรับสูตรหน่วยบนนะก็ให้ไปที่แปดศูนย์ สองเน้นที่แปดกับศูนย์นะครับสองตัวนะครับ ถ้าถ้าสูตรนี้ผมเดินมันจะกลายเป็นแค่ศูนย์ตัวเดียวนะเออถ้าสูตรเนี่ยที่มันหลุดงวดก่อนนะ นะครับก็จะเป็นศูนย์ตัวเดียวแต่ถ้าสูตรนี้หลุดอีกก็จะเป็นเลขแปดนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้แค่สองตัวก็คือศูนย์กับแปด นะครับสองตัว นี่แหละขีดเส้นใต้เลยนะครับแปดกับศูนย์อันนี้ติดดับนะครับ เหลือศูนย์ แปดอ่าโอเคโชคดีทุกคนสำหรับใครที่ตาม ชุด บนนะครับของผมเนาะก็อันนี้คือชุดเต็มแล้วก็ลอง ก็มองดูตัวที่ผมตัดนะฟังว่าผมตัดอะไรออกแล้วก็เด่นอะไรนะครับผมนะ ตามนี้ นะแล้วรอดูลาวพัฒนาออกพวกนี้อีกจะมีอะไรส่งมามีตัวนี้มีตัวนี้อะไรหรือเปล่าหรือเจ็ดอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ส่วนล่างผมก็ให้ไปแค่สามชุดนะที่ผมเน้นไปตั้งแต่รอบแรกๆเนาะ ล่างนะครับล่างก็มีอยู่แค่นี้ สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่ศูนย์นะมันก็เด่นที่สี่หนึ่งลองสี่เก้า สี่ศูนย์ นะครับผมสี่หนึ่งลองสี่เก้า สี่ศูนย์ สามชุดเนี้ยผมมองไว้อยู่นะครับเลขล่างเอาแค่นี้พอนะครับจับลอตเตอรี่ได้นะครับสี่หนึ่ง สี่เก้า สี่ศูนย์นะครับ ลองเน้นสี่หนึ่งลองสี่เก้า สี่ศูนย์อ่าโอเคโชคดีทุกคนนะครับผมใครที่เลือกซื้อลอตเตอรี่ก็ไปดูตรงนี้ล่างอ่าตรงนี้บนก็ไปเลือกจากสูตรนี้นะครับที่ผมจับให้อันนี้คือชุดเต็มๆเลยแล้วก็ ตัดดับออกให้นะครับแล้วก็ขีดเส้นใต้ตัวเด่นเนี่ยก็เน้นให้เรียบร้อยนะครับโชคดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ